สวัสดีครับ สมชาย ไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราก็มาดูต้นแตงโมของเรานะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับ แตงโมของเราปลูกได้ 5 วันแล้วนะครับ เราปลูกตั้งแต่วันที่ 1 นะครับ 1 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 แล้วนะครับ เรามาดูนะครับ ต้นกล้าของเราไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นกล้าของเรานะครับ ต้นกล้าแตงโมของเรานะครับ เห็นไหมครับ ก็กำลังจะได้ใบสองใบนะครับ ก็มีเต่าแตงมาลอยรบกวนเหมือนกันนะครับ เต่าแตงนะครับ มากินใบของเราเหมือนกันนะครับ แต่ช่วงต้นเล็กๆนี้นะครับ เราต้องขยันฉีดยาปราบศัตรูพืชหน่อยนะครับฉีดยาไอ้กำจัดแมลงนะครับ เพื่อไม่ให้เต่าแตงนะครับ มันมา หรือเพลี้ยนะครับ มารบกวนต้นแตงโมของเรานะครับ ต้นเล็กๆนี้นะครับ มันก็ต้องดูแลยากหน่อยนะครับ เราต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับ ดูนะครับ ต้นกล้าแตงโมของเรา ต้นแตงโมของเราที่เราปลูกไว้ได้ 5 วันแล้วนะครับ ก็มีต้นแตงที่ยอดมันหายก็มีนะครับ อาจจะเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ แต่มันอาจเดี๋ยวก็ยอดของเขาก็จะออกมาเองนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ต้นแตงโมเพิ่งได้สองใบนะครับ ปลูกได้ 5 วันนะครับ แต่ต้นแตงก็ไม่งามเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ามันฝนตกดินมันแน่นนะครับ ถ้าดินฟูๆนะครับ แตงโมจะงามนะครับ ถ้าดินแน่นก็แตงโมอาจจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ นี่เราปลูกช่วงฝน เราทำดินไว้นะครับ ฝนก็ตกใส่ทุกวันนะครับ แต่เพราะว่าต้นกล้าเราพร้อมปลูกแล้ว เรายังไงเราก็ต้องปลูกนะครับ ถ้าไม่ปลูกก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้นกล้าจะโตเกินไอ้ไว้นะครับเดี๋ยวจะออกมาหลายใบก็ปลูกยากนะครับ เราถึงต้องรีบปลูกนะครับ ดินแน่นยังไงเราก็ต้องปลูกนะครับ เรามาดูกันจะเป็นยังไงนะครับ ต้นแตงโมของเราก็ วันนี้เราปลูกก็ประมาณ 4 ไร่ถึง 5 ไร่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เราก็จะปลูกยาวถึงตรงนู้นเลยนะครับ ฝั่งทางที่เราชี้มือไปทางนู้นก็เป็นฝั่งตะวันตกนะครับ ฝั่งทางที่เรายืนอยู่นี้ก็เป็นฝั่งตะวันออกนะครับ ต้นแตงโมของเรานะครับต้นไหนก็สองต้นก็มีนะครับต้นไหนสองต้นก็มีนะครับ ต้นไหนต้นเดียวก็มีนะครับ อันนี้คืออยู่ที่คนปลูกนะครับ คนปลูกเขาปลูกบางทีหลุมที่เราหยอดต้นกล้าไว้มันมีสองต้นนะครับเขาก็จะปลูกให้สองต้นเลยนะครับ ตอนนี้มีต้นเดียวเขาก็จะปลูกให้หนึ่งต้นต้นเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็ยามเย็นนะครับในยามเย็น แตงโมในยามมาเยี่ยมชมแตงโมในยามเย็นนะครับวันนี้ก็ เกือบจะ6 โมงเย็นแล้วมั้งนี่ถ้าเราไม่ได้ดูเวลานะครับก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ ตอนประมาณ5 โมงเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับ ของเราก็จะใช้ ท่อ PE นะครับเป็นสายเมนนะครับท่อ PE เป็นสายเมนนะครับ ท่อ PE สีส้มนะครับ ดำส้มนะครับ เราก็จะใช้สายน้ำหยด ระยะห่างของสายน้ำหยดก็ประมาณ10 เซนนะครับ ระยะห่างของสายน้ำหยดก็10 เซนนะครับเราจะไม่ใช้พยางคุมนะครับ เพราะความประหยัดนะครับแต่บางก็ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ดูแลง่ายนะครับช่วงนี้แต่ถ้าฝนตกใส่งี้ก็ไม่แน่นะครับอาจจะหญ้าเยอะอยู่นะครับ เราก็ต้อง ดูแลหญ้าไปด้วยนะครับกำจัดหญ้าไปด้วยนะครับเวลา แตงโมเราจะดูแลหญ้าก็ช่วงแตงโมเราก็ช่วงระยะตัดยอดหรือ ประมาณนั้นนะครับเราก็จะมากำจัดหญ้านะครับ ใครไม่ตัดยอดก็ได้นะครับแล้วแต่ตามใจชอบนะครับแต่ผมปลูกแตงโมผมชอบตัดยอดนะครับ เพราะว่าบางทีการทำการตัดยอดก็มันก็มีผลดีผลเสียก็พอๆกันนะครับเหมือนกันแล้วแต่เราชอบนะครับ เวลาเราตัดยอดผม ต้นแตงมันชอบจะแบบบวบ ท้วนๆหน่อยนะครับเวลาเราตัดนะครับแล้วก็ แต่ต้นแตงก็จะเดินได้เร็วนะครับ แต่แล้วแต่คนชอบก็แล้วกันนะครับใครชอบตัดก็ตัดใครไม่ชอบตัดก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ต่ำนะครับเห็นดินเปียกนี่ครับ ตอนที่เราปลูกตรงนี้ก็มีน้ำนี่เต็มเลยนะครับแต่เรายกล่องไปแล้วฝนตกใส่นะครับ ดินก็แน่นนะครับแล้วก็ตรงนี้มีน้ำขังแต่เราปลูกยังไงก็เราก็ต้องปลูกเพราะว่าช่วงนี้นะครับยังไงมันก็มีโอกาสแล้งสูงนะครับยังไงก็ปลูกได้นะครับ แต่ถ้าว่าช่วงฤดูฝนถ้าเป็นแอ่งอย่างนี้ปลูกไม่ได้นะครับช่วง ต้นฝนหรืออะไรประมาณนั้นนะครับก็จะปลูกไม่ได้นะครับเราจะต้องปลูกหาที่สูงๆแบบเปิดน้ำ แห้งไม่ให้ท่วมขังนะครับ นะครับต้นแตงของเราต้นไหนก็เหมือนจะแตงจะเราก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเราใส่ปุ๋ยรองพื้นมาแล้วนะครับดินมันแน่นต้นแตงอาจจะเดินไปหาอาหารไม่ค่อยได้นะครับ มันอาจจะทำให้ต้นแตงก็อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ ปลูกต้นแตงนะครับ ถ้าเราไถหลายๆรอบ ถ้าดินมันฟูดีนะครับ แตงโมก็จะเดินหาอาหารได้ง่ายและดี ก็จะทำให้ต้นแตง โตเร็วและก็งามด้วยนะครับ อันนี้เราก็ว่าจะใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยว เพราะว่าฝนไม่ตกอีกวันสองวันพรุ่งวันสองวันนี้ครับเราก็อาจจะใส่ปุ๋ย นะครับ เราจะปล่อยมากระสายน้ำหยดเลยนะครับ เพราะว่าเรากระตุ้นให้เขาได้กินอาหาร ได้เร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่าต้นแตงมันจะขาดปุ๋ยนะครับ เพราะว่าต้นแตงมันเดินหาอาหารยังไม่ได้ เพราะว่าเรา หว่านรองพื้นจริง แต่ต้นดินมันแน่นนะครับ มันก็จะเดินหาอาหารไม่ได้ เราต้อง ปล่อยปุ๋ยไปกับสายน้ำหยดช่วยนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เขาได้ กินอาหารนะครับ เพื่อรากเขาได้เดินเร็วๆนะครับ แค่นี้นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตาม ช่องเราด้วยนะครับ เพราะว่าแปลงนี้จะเป็นยังไงนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ